สวัสดีค่ะ Sine eat balance ค่ะ เปิดคลิปแรกก็เป็นออกกำลังกายเลย ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งแรกที่เราทำในตอนเช้า จะพาเพื่อนๆไปออกกำลังกายตามพี่เบเบ้กัน มันไม่ได้โหดอย่างที่คิด ก็คือคัดมาแล้วแบบเบาๆ ง่ายๆ สบายๆ คือเราแบบมีภาพจำว่าพี่เบเบ้จะต้องโหด แต่ว่ามันก็มีบางคลิปที่มันไม่ได้โหดขนาดนั้น ทำง่ายมาก คนขี้เกียจทำได้ แล้วก็เด็กหอทำได้ ไปเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้เราปวดตัวเราก็จะทำ Pilates ง่ายๆ 10 นาที ไปเริ่มกันเลย
Pilates เพิ่มความยืดหยุ่นและความแข็งแรงให้กับร่างกาย ทำได้ไม่ยาก ได้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วน แถมมียืดเหยียดปิดท้ายด้วย เก่งมากค่ะ
สวัสดีวันอังคารค่ะ วันนี้เริ่มสดใสขึ้นแล้ว วันนี้เราจะไปทำ weight training ใช้ดัมเบลแค่ข้างละ 1 กิโล ไปเริ่มกันเลย
เราจะออกตามคลิปที่แปะไว้ตรงนี้เลย แค่ 15 นาทีรู้เรื่อง ข้อดีของคลิปพี่เบเบ้ก็คือ warm up เสมอ ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ยืดเหยียดพร้อมที่จะออกกำลังกาย ถือดัมเบลให้พร้อมแล้วไปลุยกันเลย ออกกำลังกายเสร็จก็จะมี cool down ด้วย ครบจบในคลิปเดียว เก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธเป็นวันพัก แต่ว่าเราจะไม่พัก เราจะไปทำ Stretching ยืดเหยียดกันค่ะ ไปกันเลย
เราจะทำตามคลิปของเอมี่วอง อันนี้คือดีมาก ยืดเหยียดได้ทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะปวดเมื่อยจากการออกกำลังกาย หรือความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ทำตามคลิปนี้บอกเลยว่าสบายตัวมาก
สวัสดีวันพฤหัสค่ะทุกคน ยังมี energy กันใช่ไหม ง่วงแหละ แต่เราจะไปกันต่อ วันนี้เราจะเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เบิร์นขา ไปเริ่มกันเลย
เริ่มคลิปก็จะ warm up ทุกครั้ง เริ่มแล้วของจริงบริหารกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ขยี้ย้ำๆไปเลย ไปกันต่อ
ปวดขา
เสร็จแล้วทำได้ไม่ยาก เก่งมากค่ะ
Feel the burn ดูได้จากเหงื่อ เหงื่อเยอะมาก 15 นาทีที่เห็นผล เสร็จละสวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน วันนี้ดูแปลกตาไปสักนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพัก เพราะว่าเรามีประจำเดือน มันแบบไม่ค่อยอยากทำอะไร มันเหนื่อย ก็เลยพัก บางทีการฟังร่างกายของเรามันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ว่าถ้าเกิดร่างกายเราไม่ไหวก็พักสักหนึ่งวันก็ได้ แล้วก็รอดูพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไง แล้วเราก็ค่อยไป เริ่มออกกำลังกายกันใหม่ ไม่ต้องซีเรียสจะได้ทำได้ทุกวัน แล้วรอดูวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง แล้วเจอกันจ้า
สวัสดีวันเสาร์เพื่อนๆ ตอนนี้6 โมง ไปลุกกัน
วันเสาร์อากาศคือดีมาก ตาคือ ปื้มไม่ไหว แต่เราจะไปกันต่อ เชื่อเถอะว่าการตื่นเช้าเป็นสิ่งที่ดี เช้านี้อากาศ 20 องศาไม่อยากตื่นเลย แต่เราไม่หยุด เราไม่หยุด บอกตัวเองไปกันต่อ
เราจะทำ Yoga ของครูกวางพอดีพอ Yoga ในวันที่ปวดเมื่อยหรือแม้แต่มีประจำเดือนทำก็ดีมากเลย ข้อดีของการทำ Yoga ก็คือกล้ามเนื้อยืดหยุ่นแล้วก็ช่วยให้เลือดลมไหลดี เวลาทำแล้วตึงๆก็บอกได้เลยว่าร่างกายคือไม่ไหวง่วงแหละรู้ <laughs> เราก็สามารถทำได้เรื่อยๆ ไม่ต้องรอให้ปวดเมื่อยสะสมนาน ใช้เวลาไม่กี่นาทีทำแล้วรู้สึกโล่งเลย อีกอย่างก็จะมีท่าที่ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ แล้วก็ฝึกความผ่อนคลาย การปรับจิตใจไปได้วิธีหนึ่ง
สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด ไม่ทำอะไรเลย แต่เราจะพาไปหาอะไรกินกัน เราจะเข้ามาทางนี้ จะเจอกับสวนอาหาร จะพาไปกินน้ำเต้าหู้เจ้าประจำ กินที่นี่ค่ะ ใส่ทุกอย่างแล้วก็เพิ่มเต้าหวย ก็เยอะอยู่นะ เสียดายเครื่องหมด กินเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกัน ท้องฟ้าสวยมาก วันนี้มาแก้ตัวมากินเต้าหู้ทรงเครื่องนะเต้าหู้ทรงเครื่องแบบเครื่องเต็มๆสวยจัง กินที่นี่ค่ะ ใส่ทุกอย่าง เพิ่มฟองเต้าหู้แล้วก็เต้าหวย ไม่ใส่น้ำตาล มีเห็ดหูหนูดำ แล้วก็ธัญพืช ได้ไฟเบอร์ คาร์โบไฮเดรต แล้วก็โปรตีนเน้นๆ กินเกลี้ยงเลย อิ่มแรก น่ารักจังเลย ว้าว เป็นไงกันบ้างทุกคน จบไปแล้ว 7 วันง่ายๆ ชิลๆ ใช่ไหม บอกแล้วว่าคัดมาแล้วแบบเบาๆ อันนี้คือเบาแล้วนะ แต่ว่ามันได้กว่านี้อีก ถ้าเกิดใครอยากได้มันๆ ก็ คอมเมนต์มาได้เลย จริงๆ แบบว่าการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ทุกวัน มันก็ควรที่จะยืดหยุ่นกับตัวเองนะ ไม่ควรที่จะแบบเคร่งเครียดมากเกินไป การฟังร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญว่าวันไหนไหวโอเค เราก็ออกหนักหน่อย วันไหนไม่ค่อยไหว อยากต้องการพักผ่อนก็เบาลงหน่อย หรือวันไหนแบบมันไม่ไหวจริงๆ ก็พักไปสักวันหนึ่งก็ได้ แล้วก็พรุ่งนี้มาเริ่มกันใหม่ มันก็จะสามารถทำได้ยาวๆ ทำได้ทุกวัน จาก 1 เดือนเป็น 3 เดือน แล้วก็เป็นถึงทำได้ทั้งปี แล้วก็กลายเป็นไลฟ์สไตล์ของเราจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนออกกำลังกายในแบบของตัวเอง แบบ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเข้าฟิตเนสนานๆ แต่ว่าทำได้เรื่อยๆ แล้วก็ ให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำ ไม่ต้องฝืน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน ถ้าอยากให้แนะนำอะไรหรือว่า อยากพูดคุยอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ